มาได้มาได้กินข้าวแรงนำมารดเด้อห้องคาสิโนเนี่ยในทุกคนเลยกินคาสิ่งลำบากเนี่ยเพราะห้องเอาป๊อกหยู่ปิกนิกนั่นแหละกินข้าวแรงนำกันมาๆๆกินเลดเด้อก็จะอะไรเพื้อนยักษ์คนนี้ไปไกลนะเนี่ยเด็กยันย่อยจะประมาณเหลี้ยงกิน ปลาเผามือนตำบักหุ่อันนี้เป็นน้ำจีนน้ำจีนซีฟูกเบิร์้อเกี่ยวมาวมจะเอาไว้ทานยันไขอตัหมากินเลือเ่อแทะตัว,วเบื่อแทอรวยแบนเลยนะเออตัวนั้นกีไหนเจ็ดสีเจ็ดนะ Mm hmm. มาเด้อมาเด้อศูนย์คนดูสวัสดีค่ะ <c oughs> กนนนินสองคนเอาบวงมาให้ดูน้องลาเดอนี่บวงกับเสืียงเปลียวเนาะโวม <c ười> ขึ้นหมองทองนะ Ăn khảo bóc. Hãy cho kênh Ghiền Mì Gõ คือข่าวน้ำควอยเด้อม,มาเป็นเด็กกรุงเทพแล้ว <laughs> จะคนดูนะฮะยี่สิบสี่คนดู ขอบคุณครับคอมเมนต์หน่อยค่ะอร่อยไหมพี่อร่อยอร่อยเซ็บเซ็บปลาเผาเมื่อนี้ได้ปลาเผาเลยกับตำาตบำปูปะลาตะบตำมะหุ มาอยู่กรุงเทพแล้วหนังนมันนซีบได้หนังมั้ยเฮ้ยเราบนะัเข็มขักแต่แต่ได้หงกันด้วยแคบแคบทุกคน วัสดีคะ่ปะปลาเผาได้ปลาเผาซื้ออยู่หน้าปากซอยมาเห็นย้อยน่หมดขึ้นไ้น่นาะ ว่าจะคือบปสุเป็นแขงๆปะบ่โปสงใสๆโปซุก็กินเลยแหละซื้อมาเลย ใช่เม้นเก่ามันสัญญาณไม่ดีมันเด้งขึ้นมันจะเด้งมานี่ก็ได้ครับขาวปุ่นก็มีแหละกินบ้างดิเด้วใส่กินบัดก็ เคยกินกับเชสะะระาจกินมีย่ยงได้นิเดเอาขอ้าวปุ๋าเลยมาอยู่กรุงเทพหรือพี่น้องเอ,อ้กกยกำลังแบบมาอยู่กรุงเทพมัาก็ได้จังมือแล้ววะคสี่ห้ามือลเลยก็ที้องใช้แ้

เิมแซบ่ไม่เิมแะไเติมแบบจิ้วเลยว่ะเนื้อบางกลางนะต้วนลงนีลนนทกนละน่งหลเมื่อื่นเจ็บทองไปจัก จะวัแบบนี้เลยน้ำค่อยนะอืมแสบกว่าซีปวดอยู่ กินน้ำปล่ากิ่ล็อตแบงก์กันเลโครงการคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งแบงก์กันเพ่ง <c oughs> <c oughs> แบงก์กันเพง่งใครอหรอ ขึนแบงขึนอภินันโนยม่นาไ่ไ้ทาว่าแบบว่ายากมนห้อนเนาะใก็หอนอยู่นะสี่บนเนาะแซีบขาดออนคนนีไมเนาะนี่ป็นอยางไรเห่เลยเนาะ ta bự. Không mắc. Bể tươi. Ki không? ผู้ชมนี้ฟ้าเลยโม่แต่พากันกินเนาะไม่ปากไม่คุยไม่ขุนไม่คุยกินโชว์กินให้พี่พีวนั่กินอย่างเดียวงานนี้นั่งมันนี่แซ่บนะแซ่บปะ ก็ทันจะกินนังนะพอ <c oughs> สิกินตอนพอสิกินเนืเ้อแล้ว mm. นังมองฟางมันหนึ่งก้อยได้ยุก Mình có là thịt Mình luôn khiếp ra hai luôn rồi Xếp mươi rồi. ที่บริลล์ลงคลิปนี้ง่ายงานเนาะเขามาอยู่กรุงเทพแต่ย,ยังแบบยังบปชินกับสถา,านทีบันไดแล้วก็โรชินับงานปรับตัวยังเมื่อไรยังบุรี Kim ừ. Kim เนื้อก็จบแล้วโอเคคิมดิค่ะมารถขอตัลาไปก่อนเนื้อผักรถงูโป,โ,ปโป้รดแซ่ห์ห็มารถไหมเนื้อขอบคุณครับ